รายงานธนาคาร Synergia Animal องค์กรพิทักษ์สัตว์สากล เปิดรายงานธนาคารเพื่อสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดเผยผลประเมินที่น่าตกใจ พบว่าสถาบันการเงินส่วนใหญ่ในประเทศไทยยังคงละเลยประเด็นด้านสวัสดิภาพสัตว์และความยั่งยืนในการดำเนินงาน โดยรายงานฉบับนี้ได้ทำวิเคราะห์นโยบายของสถาบันการเงินชั้นนำ หนึ่งร้อย แห่งทั่วโลกเกี่ยวกับการสนับสนุนทางการเงินสำหรับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกระทำที่รุนแรงต่อสัตว์ เช่น การกักขังสัตว์ในกรงแคบ การทดลองเครื่องสำอางในสัตว์ การใช้สัตว์เพื่อความบันเทิง ธุรกิจขนสัตว์ และฟาร์มปศุสัตว์เชิงอุตสาหกรรม โดยผลการศึกษาชี้ให้เห็นว่าเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของธนาคารที่ได้รับการประเมินทั่วโลก ไม่มีคะแนนในประเด็นด้านสวัสดิภาพของสัตว์และความยั่งยืนเลย Synergia Animal ขอเชิญชวนทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง โดยสามารถเลือกใช้ธนาคารที่มีจริยธรรม ส่งข้อความเรียกร้องนโยบายที่ดีกว่าไปยังธนาคารที่ร่วมสนับสนุนการรณรงค์เพื่อสวัสดิภาพของสัตว์ ผู้ที่สนใจสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ตรวจสอบคะแนนของธนาคาร และส่งข้อความถึงธนาคารได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ แอนิมอลส์ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ
วันนี้เรามารณรงค์เกี่ยวกับ สวัสดิภาพสัตว์นะคะ ก็คือว่าเรามี report ใน ชื่อชื่อว่า Bank of Animal นะคะ ในการที่เราสำรวจ ทั่วโลกนะคะ ยี่สิบสอง ประเทศ แปดสิบ สถาบันนะคะ เพื่อจะอยากจะทราบว่าแต่ละ องค์กรเนี่ยมี มีนโยบายด้านนี้หรือเปล่าอะค่ะ วันนี้เรามาที่กสิกร เนื่องจากว่ากสิกรเป็น องค์กรที่ใหญ่นะคะ นอกจากนี้เรายังมีอีกสององค์กรที่เราอยู่ใน report นะคะ คือ เอส ซี บี กับ K-Bank เอ่อ เค ที ซี นะคะ กสิกรไทย เอ่อ กรุงไทยนะคะ ก็คือว่าเรา มารณรงค์ขอให้ธนาคารมองเห็นความสำคัญของสวัสดิภาพสัตว์ วันนี้เราก็จะมาเรียกร้องขอให้พิจารณานโยบายที่ลงทุนที่เกี่ยวกับสวัสดิภาพสัตว์นะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ลดการทารุณกรรมเกี่ยวกับสัตว์นะคะ แล้วก็อยากให้มีการเอ่อ support เกี่ยวกับอาหารที่ยั่งยืนนะคะ ระบบอาหารที่ยั่งยืนค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเรามีนโยบายที่เป็นมิตรกับสัตว์และสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมี เอ่อมลพิษที่น้อยลง อย่างเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยลงจากการที่ไม่มีฟาร์มอุตสาหกรรมเยอะ หรือว่าการที่ปลูกพืชที่เลี้ยงสัตว์นะคะ หรือว่าเราอาจจะ มีเรื่องเกี่ยวกับ สาธารณสุข ที่ทำให้การติดเชื้อเนี่ยลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะตอบโจทย์เกี่ยวกับ เอส ดี จี หรือการพัฒนาเป้าหมายอย่างยั่งยืนของประเทศด้วยค่ะ อ๋อ โอเค เอ่อ ประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถที่จะพิจารณาในการที่จะเอ่อใช้บริการธนาคารที่มี นโยบายที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรกับสวัสดิภาพสัตว์นะคะ แล้วก็ไม่มีการทารุณกรรมสัตว์ ไม่สนับสนุนการที่ เอ่อเรา เอ่อใช้สัตว์ทดลองหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะช่วยในการส่งเสียงถึงธนาคารแล้วก็ เพิ่มการรับรู้กับคนทั่วไปด้วยค่ะเอ่อเราก็ยังคงจะรณรงค์อยู่เรื่อยๆนะคะก็จะทำงานร่วมกับเครือข่ายทั้งภาคเอกชนแล้วก็ทางประชาชนทั่วไปนะคะในการที่จะเอ่อเพิ่มการรับรู้เรื่องนี้แล้วก็จะติดตามการทำงานของธนาคารต่อไปค่ะ ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะอาจจะช่วยกันพิจารณาว่าแต่ละธนาคารเนี่ยเราให้ความสำคัญป้องกันเอ่อเกี่ยวกับความรุนแรงต่อสัตว์ มากน้อยแค่ไหนเราอาจจะช่วยกันรณรงค์ในเรื่องนี้นะคะให้ให้ธนาคารพิจารณาปรับเปลี่ยนนโยบายเพิ่มขึ้นค่ะ